เศรษฐีหนุ่มตกหลุมรักเพียงแรกพบกับเพื่อนเจ้าสาวที่มาสายโดยไม่รู้เลยว่าเธอคือใคร เศรษฐีหนุ่มตกหลุมรักเพื่อนเจ้าสาวที่มาร่วมพิธีอย่างล่าช้าในงานแต่งงานของเพื่อนโดยไม่รู้มาก่อนว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใครทั้งหมดเริ่มต้นในช่วงเย็นที่ไร่องุ่นกว้างใหญ่ณนาปาวัลเล่ซึ่งกำลังอาบด้วยแสงสีทองของพระอาทิตย์ยามบ่ายแก่ๆเงายาวทอดผ่านไร่องุ่นที่ดูไม่สิ้นสุดภายในห้องโถงใหญ่แขกผู้มีเกียรติกระซิบกันเบาๆและขยับกายด้วยความอึดอัดเล็กน้อยเสียงผ้าไหมเสียดสีและเสียงกระซิบเงียบๆชวนให้สัมผัสถึงความใจร้อนที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นโลแกนเบลกยืนอยู่ใกล้แท่นพิธีในชุดทักซิโดสีดำที่ตัดอย่างพอดิบพอดี แต่สีหน้าของเขากลับดูไม่สงบเธออยู่ไหนกัน เขาพึมพำพลางมองนาฬิกาเป็นครั้งที่ร้อยก็ไม่ปานคิ้วขมวดเล็กน้อยก่อนจะหันไปใกล้ๆเจ้าสาวซึ่งยืนประจำที่อยู่แล้วชุดแต่งงานลูกไม้ของเธอเป็นประกายต้องแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างโค้งทุกคนกำลังรอโลแกนเอ่ยเสียงต่ำแต่แฝงความเร่งร้อนเจ้าสาวผู้เต็มไปด้วยยอความอดทนและสง่างามเอนตัวเข้ามาใกล้เขาและกระซิบตอบรถของเธอเสียระหว่างทางเธอโทรมาบอกฉันแล้วกำลังจะถึงขอแค่ถ่วงเวลาสักหน่อยเถอะนะโลแกนถอนหายใจก่อนใช้มือลูบผมที่จัดทรงเรียบร้อยอย่างเคร่งเครียดจะให้ถ่วงเวลา นี่ไม่ใช่การประชุมบอร์ดนะนี่งานแต่งนะคนคาดหวังว่า เราจะเริ่มพิธีตรงเวลาเธอต้องมาทันแน่เจ้าสาวยิ้มอย่างมั่นใจแม้มือที่กุมช่อดอกไม้จะเผยความกังวลอยู่บ้างก่อนที่โลแกน จะได้พูดอะไรต่อเสียงเอียดดังมาจากบานประตูคู่ขนาดใหญ่ที่ปลายห้องทุกสายตาจับจ้องไปยังหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ตรงประตูสภาพดูไม่เรียบร้อยนักแต่กลับสวยงามอย่างน่าประหลาดนั่นคือโซเฟียเบนเน็ตเพื่อนเจ้าสาวที่หายตัวไปเธอเดินเข้ามาใบหน้าแดงระเรื่อจากการเร่งรีบและดูเหมือนยังหายใจไม่ทันชุดเดรสยาวมีรอยยับเล็กน้อยชายกระโปรงลา กอพื้นมีคราบที่บ่งบอกว่าเธอต้องเร่งฝีเท้ามาขนาดไหน รองเท้าส้นสูงสีเงินข้างหนึ่งเป็นรอยขูดชัดเจนขณะที่อีกข้างเหมือนจะเป็นคนละคู่กัน เธอพึมพำขอโทษเบาๆระหว่างเร่งก้าวไปตามทางเดินกลางโบสถ์มือหนึ่งถือช่อดอกไม้อีกมือจับชายกระโปรงผืนยาวผมสีเข้มที่เคยเกล้าไว้อย่างเรียบร้อยเริ่มหลุดลุ่ยมีปล่อยผมหลุดออกมาปรกหน้าแม้ภายนอกจะดูชุลมุนแต่บางอย่างในตัวเธอดูสง่างามจนชวนให้บรรยากาศรอบข้างเงียบลงโลแกนจับจ้องมองเธอรู้สึกได้ว่าความขุ่นเคืองก่อนหน้าเลือนหายไปทันทีโซเฟียเดินมาถึงแท่นพิธี ขยับปากขอโทษกับเจ้าสาวเบาๆซึ่งตอบรับด้วยพยักหน้ายิ้มให้อย่างเข้าใจ แต่โลแกนกลับละสายตาจากเธอไม่ได้เลยดีจังที่เธอมาทันเขากระซิบมุมเสียงกึ่งประชดกึ่งคำโซเฟียมองสบตาเขาดวงตาสีน้ำตาลเขียวมีความอายผสมกับความมุ่งมั่นฉันจะพลาดวันสำคัญแบบนี้ได้ยังไงเธอพูดเสียงเบาก่อนจะไปยืนประจำตำแหน่งกับเพื่อนเจ้าสาวคนอื่นๆ ทำให้โลแกนไม่มีสมาธิ ในพิธีอีกต่อไปผู้ประกอบพิธีเริ่มอ่านบทนำวาจากังวานไปทั่วห้องโถงแต่ความคิดของโลแกนลอยหายไปที่อื่นโลแกนแอบชายตาไปที่โซเฟียเป็นระยะ เธอยืนตัวตรงสงบและดูเหมือนว่าเรื่องวุ่นๆตอนเธอมาถึงไม่เคยเกิดขึ้นมือจับช่อดอกไม้ไว้แน่นใบหน้าสงบขณะมองเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแลกคำสาบานเธอเป็นใครกัน โลแกนคิดในใจรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่ทำให้เขาหยุดสนใจสิ่งอื่นไม่ได้รองเท้าที่ใส่คนละคู่อายไลเนอร์ที่เลอะนิดหน่อยกลับยิ่งขับความมีเสน่ห์ที่เรียบง่ายและท่าทีที่ดูสง่านุ่มนวลของเธอช่างน่าค้นหาเมื่อพิธีเสร็จสิ้นทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวจุมพิตกันท่ามกลางเสียงปรบมือดังกึกก้องสำหรับโลแกนแล้วทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเขามัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเพียงคนเดียว เมื่อแขกทยอยออกไปร่วมงานเลี้ยงโลแกนยังคงยืนลังเลอยู่ใกล้แท่นพิธีสายตาติดตามโซเฟียที่กำลังเดินออกจากประตูพร้อมเพื่อนเจ้าสาวคนอื่นโลแกนจะไปหรือยัง เจ้าบ่าวตะโกนเรียกพลางตบไหล่เขาเบาๆโลแกนได้สติรีบยิ้มตอบเดี๋ยวฉันตามไป แต่เมื่อเจ้าบ่าวเดินจากไปเขาก็ยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองเห็นแผ่นหลังของโซเฟียหายไปหลังบานประตูความรู้สึกที่อยากไขความลับในตัวเธอผุดขึ้นมาอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในที่สุดโลแกนจึงตามไปในงานเลี้ยงโดยตั้งใจว่าจะต้องทำความรู้จักโซเฟียให้ได้แสงไฟที่ประดับไว้ตามสายระยิบระยับทั่วไร่องุ่นเพิ่มความโรแมนติกเสียงหัวเราะเสียงแก้วกระทบกันและเสียงพูดคุยดังก้องไปทั่วบริเวณโลแกนยืนอยู่ที่บาร์มีแก้วว่าแชมเปญในมือแต่ไม่ได้ดื่มสายตาเขาสอดส่องหาคนเพียงคนเดียวในงานสักพักก็พบเธอยืนอยู่ไม่ไกลจากฟลอร์เต้นรำกำลังพูดคุยกับเพื่อนเจ้าสาวอีกคนเสียงหัวเราะของเธอเบาแต่ชวนให้คนรอบข้างยิ้มตามเขาวางแก้วลงและเดินตรงไปหาโซเฟียอย่างมั่นใจโซเฟียเงยหน้าขึ้นพร้อมสบตาเขาพอดี คุณนี่รู้วิธีปรากฏตัวให้คนจำได้เลยนะ โลแกนกล่าวทีเล่นทีจริงแต่ฟังดูอบอุ่นโซเฟียยิ้มเขินๆไม่ใช่โมเมนต์ที่น่าจดจำเท่าไรแต่ยังดีที่ฉันมาทันเวลานะคะเฉียดฉิวมากโลแกนเย้า ถ้าคุณไม่มาทันเจ้าสาวคงจะลากคุณเข้ามาเองแน่ๆโซเฟียหัวเราะ ไหล่ของเธอคลายจากความเกรงเธออาจจะทำจริงๆก็ได้ฉันไม่โทษเธอหรอกก็วันสำคัญของเธอนี่นาโลแกนเอียงคอเล็กน้อยมองเธอด้วยความสนใจแล้วคนที่ตรงต่อเวลาขนาดคุณทำไมถึงสายได้ขนาดนี้ โซเฟียนิ่งไปเสี้ยววินาทีรอยยิ้มสั่นไหวแต่เธอรีบเก็บความรู้สึกเออก็รถยางแตกเวลาก็ไม่เป็นใจแถมต้องวิ่งบนส้นสูงนี่แหละค่ะสรุปว่าหมดสภาพเลยโลแกนหัวเราะในคอฟังดูเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะไว้ค่อยเล่าให้ละเอียดกว่านี้พร้อมเต้นรำสักเพลงไหม โซเฟียหันมองฟลอร์เต้นรำที่มีคู่รักกำลังเต้นกันอย่างนุ่มนวลเข้ากับเสียงดนตรีแจ๊สฉันไม่เก่งเต้นหรอกค่ะชอบดูมากกว่างั้นค่อยๆเต้นก็ได้โลแกนยิ้มยื่นมือมาทางเธออย่างเชิญชวน ถือว่าคุณติดหนี้ผมที่ทำให้เราต้องรอที่แท่นพิธีนานเลยนะ โซเฟียกลอกตาแต่ยอมวางมือไว้บนมือเขาตกลงค่ะแต่อย่าหวังว่าฉันจะเต้นดีนะบอกไว้ก่อนว่าฉันเป็นมือใหม่จริงๆผมจะค่อยๆนำคุณเองโลแกนตอบก่อนพาเธอออกไปยังฟลอร์เต้นรำจากท่าทีเกรงๆตอนแรกไม่นานโซเฟียก็ผ่อนคลายไปกับจังหวะมือของโลแกนที่นำอย่างนุ่มนวล คุณก็ไม่ได้แย่นี่โลแกนแซวพร้อมรอยยิ้มมุมปากสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองชอบเป็นผู้ชมโซเฟียหัวเราะเบาๆคุณเองก็ดูไม่เลวเหมือนกันนะคะสงสัยซ้อมบ่อย เคยมาไม่กี่ครั้งโลแกนยอมรับแต่ไม่เคยเจอคู่เต้นที่น่าหลงใหลแบบนี้เลยนะ โซเฟียหลบตาแก้มแดงระเรื่อปากหวานเก่งจังนะคะเก่งทำให้คนรู้สึกสบายใจมากกว่าเธอพูดต่อพลางเงยหน้าสบตาเขาถึงฉันจะเก้เก้กังๆแค่ไหนก็ยังรู้สึกมั่นใจขึ้นเพราะคุณรอยยิ้มของโลแกนดูจริงใจขึ้นเวลาอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดีมันก็ดีแบบนี้แหละครับบทสนทนาดำเนินไปอย่างไหลลื่นเพราะมอจังหวะดนตรีความขี้เล่น และความอบอุ่นผสมผสานกันอย่างลงตัวทั้งคู่แลกเปลี่ยนคำพูดกันอย่างเป็นกันเองท่ามกลางแขกที่กำลังเต้นกันไม่ขาด ไฮแล้วคุณทำงานอะไรเหรอโซเฟียโลแกนถามระหว่างเพลงช้ากำลังเริ่มรอยยิ้มของโซเฟียจางลงครู่หนึ่ง ฉันทำงานที่แกลเลอรี่ศิลปะค่ะส่วนใหญ่จัดการเบื้องหลังมากกว่าน่าสนใจดีนี่โลแกนตอบแกลเลอรี่ไหนหรือครับ เพื่อผมเคยไปเป็นแกลเลอรี่เล็กๆค่ะไม่ค่อยมีคนมากหรอกโซเฟียรีบเปลี่ยนน้ำเสียงเหมือนไม่อยากเล่าผมก็ยังอยากไปดูอยู่ดี โลแกนยิ้มเอาไว้ก่อนละกันค่ะโซเฟียตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่ดูเป็นมารยาทมากกว่าเต็มใจ เมื่อจบเพลงโลแกนพาโซเฟียกลับมายังด้านข้างฟลอร์ด้วยความเสียดายที่จะต้องหยุดคุยแต่ไม่นานนักช่างภาพก็โผล่มาถ่ายรูปบริเวณฟลอร์เต้นรำโซเฟียดูมีท่าทีหวาดระแวงทันทีหันหน้าหนีจากเลนส์กล้องเป็นอะไรหรือเปล่าโลแกนถามเมื่อเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปฉันไม่ชอบให้ถ่ายรูปเท่าไหร่โซเฟียตอบ สายตาดูกังวลอ๋อได้สิไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายโลแกนยอมรับอย่างไม่ถามต่อสักพักเธอเหลือบมองนาฬิกาข้อมือแล้วถอนหายใจฉันควรกลับได้แล้วครับพรุ่งนี้เช้าฉันมีธุระกลับแล้วหรือโลแกนมองเธอด้วยความผิดหวังนิดๆใช่ครับพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแต่เช้าโซเฟียบอกถ้าอย่างนั้นให้ผมไปส่งไหม โลแกนเสนอโซเฟียอึกอักเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันกลับเองได้ ท้ายที่สุดโซเฟียยอมให้เขาเดินไปส่งที่รถรถของเธอเป็นรถเก๋งคันเล็กมีรอยบุบที่กันชนเล็กน้อยเธอหันมาหาเขาเมื่อมาถึงขอบคุณสำหรับการเต้นรำและบทสนทนาค่ะโลแกนขอบคุณที่ยอมมาเต้นด้วยกันโลแกนยิ้มผมว่าเราคงได้เจอกันอีกแน่โซเฟียยิ้มแต่ดูเหมือนความกังวลจะซ่อนอยู่ในดวงตาคงต้องดูกันอีกทีนะคะเธอขึ้นรถขับออกไปแสงไฟท้ายค่อยๆเลือนหายไปในความมืดทิ้งให้โลแกนยืนอยู่กลางลานจอดรถพร้อมความรู้สึกโหยหาและอยากรู้อยากเห็น เช้าวันถัดมาในห้องทำงานมุมสูงของตึกฟ้าฟ้าใจกลางเมืองโลแกนเบลกพยายามโฟกัสกับกองอีเมลที่รอการตัดสินใจแต่จิตใจก็เผลอคิดถึงโซเฟียยอเบนเน็ตอยู่ตลอดจนกระทั่งเขาทนไม่ไหวหยิบโทรศัพท์กดโทรหาเจ้าสาวของงานแต่งโลแกนน้ำเสียงปลายสายฟังสดใสมีอะไรให้ช่วยเหรอผมมีเรื่องอยากถามหน่อยโลแกนปรับน้ำเสียงให้ดูเหมือนไม่ได้เคร่งเครียดเพื่อนเจ้าสาวของคุณโซเฟียเธอเป็นคนยังไงหรือ ผมพยายามจะคุยกับเธอแต่รู้สึกว่าเธอค่อนข้างเก็บตัวเจ้าสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงห่วงใยโซเฟียค่อนข้างรักความเป็นส่วนตัวมากๆนะโลแกนเธอไม่ค่อยพูดถึงชีวิตตัวเองโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวเธอเจออะไรมามากเธอเลยชอบรักษาระยะห่างไว้ ระยะห่างงั้นเหรอ โลแกนทวน เธอคงไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ง่ายๆนี่แหละมั้งที่ทำให้ผมอยากรู้จักเธอมากขึ้น ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ เจ้าสาวหัวเราะเบาๆ แต่ถ้าเป็นคุณบางทีคุณอาจจะเข้าถึงเธอได้แต่อย่าบีบคั้นเธอมากนะเธอไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นที่คุณเคยเจอหรอก โลแกนเก็บคำพูดนั้นมาคิดและไม่นานเขาก็ใช้ connection ของตัวเองตามหาแหล่งทำงานของโซเฟีย ซึ่งพบว่าเป็นแกลเลอรี่เล็กๆ ในเขตเงียบสงบของเมืองบ่ายวันนั้นโลแกนเดินเข้าประตูแกลเลอรี่เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังเบาๆภายในสว่างและโปร่งผนังเต็มไปด้วยงานศิลป์หลากหลาย ทั้งภาพวาดแนว abstract ประติมากรรมสมัยใหม่ และภาพถ่ายที่ดูเหมือนจะสื่อถึงช่วงเวลาที่หายวับไปและตรงกลางห้องนั้นเองเขาเห็นโซเฟียกำลังจัดเรียงกรอบรูปอยู่ผมของเธอถูกรวบเป็นหางม้าหลุมๆใส่เสื้อเบลาธรรมดาธรรมดากับกางเกงยีนแต่สำหรับเขาเธอกลับดูน่ามองไม่เปลี่ยนโซเฟียเงยหน้าขึ้นจากสีหน้าประหลาดใจเปลี่ยนเป็นขมวดคิ้วนิดๆโลแกนคุณมาที่นี่ทำไมก็คุณหายไปก่อนที่ผมจะขออาเต้นรำเพลงต่อไปได้นี่ครับโลแกนยิ้มอย่างเป็นกันเองโซเฟียยืนกอดอกพร้อมเลิกคิ้วสูง ตามหาฉันถึงนี่เลยหรือเนี่ย คุณนี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเลยนะคุณเล่นหายตัวไปไม่ให้เบอร์ไม่ให้ไลน์ผมก็ต้องทำแบบนี้ล่ะ โลแกนตอบกลั้วหัวเราะเบาๆ ผมอยากรู้อยากเห็นคุณเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความลับโซเฟียเบนเน็ตโซเฟียถอนหายใจแล้วตอนนี้ความอยากรู้อยากอยากเห็นของคุณก็หายแล้วคุณไปได้แล้วใช่ไหมยังไม่หายผมอยากชวนคุณไปดื่มกาแฟสักแก้วโลแกนพูดแค่แก้วเดียวคุณเลือกสถานที่ได้เลยถ้าคุณจะปฏิเสธก็คงต้องหนีผมอีกแน่ๆใช่ไหม โซเฟียมองเขาอย่างเหนื่อยใจเลยดูเวลาที่นาฬิกาบนฝาผนังสุดท้ายก็ยอมก็ได้แก้วเดียวเท่านั้นนะ ทั้งสองลงเอยที่คาเฟ่เงียบๆห่างออกไปไม่กี่บล็อกโซเฟียสั่งชาส่วนโลแกนสั่งกาแฟดำ พวกเขาเลือกโต๊ะริมหน้าต่างที่แดดยามบ่ายส่องเข้ามาพอประมาณ ลองเล่าเกี่ยวกับงานศิลปะของคุณหน่อยซิโลแกนเกริ่นพลางเอนหลังพิงเก้าอี้ ทำงานในแกลเลอรี่คงได้เจออะไรสวยๆงามๆเยอะเลยนะ โซเฟียพยักหน้ามือโอบอนอบแก้วชาอุ่นฉันชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กนะคะมันสื่อความรู้สึกที่บางทีคำพูดพูดไม่ได้สมัยก่อนฉันก็วาดรูปบ่อยมากแล้วทำไมถึงหยุด โลแกนถามอย่างสนใจจริงจังโซเฟียเงียบไปเล็กน้อยก่อนตอบชีวิตมันซับซ้อนขึ้นค่ะบางครั้งก็ต้องพักความฝันไปก่อนโลแกนสังเกตว่าเธอไม่อยากเล่ารายละเอียดจึงเลี่ยงไปถามอย่างอื่นแล้วคิดจะวาดอีกไหมอาจจะค่ะเธอตอบตาเหมือนนิดๆดูมีแววคิดถึงแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่บางทีเราต้องหาเวลานะสำหรับสิ่งที่มีความหมายกับเราโลแกนกล่าวเสียงนุ่มนวลแววตาของโซเฟียนุ่มลงใช่แต่พูดน่ามันง่ายกว่าทำเธอยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเปลี่ยนเรื่องคุณดูไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้แฮะคิดไว้ว่ายังไงเหรอโลแกนน หามสนใจสิ่งที่เธอคิดไม่รู้สิคิดว่าคุณน่าจะเป็นอีกแบบเธอพูดพลางยิ้มแต่สีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อโทรศัพท์บนโต๊ะสั่นเธอหยิบขึ้นมาดูแล้วสีหน้าก็ซีดลงทันที โลแกนสังเกตเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเปล่าค่ะเรื่องงานเธอรีบเก็บมือถือใส่กระเป๋าและพยายามยิ้มกลบเกลื่อนฉันคงต้องกลับแล้วขอโทษนะคะขอบคุณสำหรับกาแฟเธอลุกขึ้นทันทีโลแกนเองก็ลุกตามคุณจะหนีอีกแล้วหรือโซเฟียยิ้มบางๆแต่ดวงตาหม่นบางที บางเรื่องก็ปล่อยให้เป็นปริศนาดีกว่าโลแกนก่อนจะผลักออกไปทิ้ง ให้โลแกนนั่งมองถนนผ่านกระจกด้วยความสงสัยที่เพิ่มขึ้นไปอีก ในสัปดาห์ถัดมาความรู้สึกแปลกๆในใจโลแกนที่มีต่อโซเฟียก็ยิ่งรุนแรงขึ้นยิ่งเธอหลบเลี่ยงและเก็บซ่อนเขายิ่งอยากรู้ความจริงจนวันหนึ่งระหว่างรับประทานอาหารกลางวันกับมาร์ค คลอเวลนักลงทุนผู้มีเส้นสายยอในแวดวงไฮโซเขาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามโลแกนนายดูเหม่อๆนะมีอะไรหรือเปล่ามีโปรเจกต์ใหม่หรือว่าเรื่องผู้หญิงมาร์คแซวพร้อมรอยยิ้มอาจจะทั้งสองอย่างโลแกนยักไหล่นายพอจะรู้เรื่องโซเฟียเบนเน็ตบ้างไหมสีหน้ามาร์คเปลี่ยนทันทีเบนเน็ตนายหมายถึงลูกสาวของเฮนรี่เบนเน็ตใช่ไหมโลแกนขมวดคอ อิ้วนายกำลังพูดถึงอะไรโทษมาร์คเอนตัวมาข้างหน้าลดเสียงลงเฮนรี่เบนเน็ตเคยยิ่งใหญ่ ในแวดวงไฟแนนซ์เมื่อสิบปีก่อนแต่เกิดคดีอื้อฉาวทั้งฉ้อโกงใช้ข้อมูลวงในผิดกฎหมายอาณาจักรของเขาถล่มในชั่วข้ามคืนลูกสาวของเขาชื่อโซเฟียพอเรื่องแดงเธอก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยโลแกนตกตะลึงแล้วหลังจากนั้นล่ะ ไม่ค่อยมีข่าวเธออีกเลยถ้าเธอโผล่มาตอนนี้คงเป็นเรื่องใหม่เพราะนับแต่นั้นไม่มีใครพูดถึงเธออีกมาร์คถามต่อนายมีเอี่ยวอะไรกับเธอหรือโลแกนเงียบไปนึกถึงใบหน้าของโซเฟียและสิ่งที่เธอพยายามปกปิดเขาเริ่มเข้าใจบางอย่างแล้วเย็นวันนั้นโลแกนมายืนรออยู่หน้าแกลเลอรี่รอให้โซเฟียเลิกงานพอเธอออกมาและเห็นเขาเธอก็ดูตกใจไม่น้อยโลแกนเธอถามเสียงสั่นคุณมาทำไมผมอยากคุยกับคุณโลแกนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังเธอชั่งใจเล็กน้อยแล้วพยักหน้าทั้งสองจึงเดินไปตามถนนเงียบๆคุณเป็นลูกสาวของเฮนรี่ เบนเน็ตใช่ไหมโลแกนเปิดฉากตรงๆสังเกตปฏิกิริยาเธอโซเฟียหยุดกระทันหันดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและการปฏิเสธฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไรโซเฟีย โลแกนบอกเบาๆด้วยแววตาอ่อนโยนผมรู้แล้วว่าพ่อคุณเคยเป็นใคร เธอนิ่งเงียบไปเผลอกำมือแน่นด้วยความสับสนคุณรู้ก็คงรู้แล้วจะให้ฉันทำยังไง ทั้งคู่มาหยุดนั่งงอที่ม้านั่งในสวนเล็กๆข้างทางก่อนที่โซเฟียจะตัดสินใจเล่าทุกอย่างพังทลายตอนที่โลกของพ่อฉันพังฉันเพิ่งเรียนจบใหม่ๆยังไม่ทันค้นหาตัวเองดีคดีฉ้อโกงก็ระเบิดเป็นข่าวใหญ่ปาปารัสซี่ไล่ตามกดดันทุกทางพ่อฉันลากทุกคนลงไปด้วยแม่ก็ทิ้งไปเพื่อนๆก็หายหมดทันใดนั้นฉันก็กลายเป็นลูกสาวอาชญากร ไม่มีใครสนว่าตัวฉันเป็นใครฉันจึงหนีมา เปลี่ยนทุกอย่างที่อยู่งานชีวิตให้คนไม่มองว่าฉันเป็นเธอคนนั้นอีก โลแกนนิ่งฟังรู้สึกเห็นอกเห็นใจแล้วทำไมคุณไม่บอกผมโซเฟียมองเขาอย่างเจ็บปวดเพราะฉันไม่อยากก่อให้คุณมองฉันเปลี่ยนไปทุกครั้งที่คนรู้เรื่องนี้พวกเขาเอาแต่สงสารหรือระแวงว่าฉันจะหลอกใช้ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นระหว่างเราโลแกนยื่นมือมาจับมือเธอโซเฟียผมไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นลูกใครผมสนใจที่คุณเป็น คุณต่างหากดวงตาโซเฟียสั่นระริกน้ำตาคลอคุณไม่รู้หรอกว่าเรื่องพวกนี้มันยากแค่ไหน บางทีผมอาจไม่รู้ทั้งหมดแต่ผมพร้อมจะเข้าใจโลแกนพูดเสียงหนักแน่นทันใดนั้นแสงแฟลชจากอีกฝั่งถนนพุ่งเข้ามา มีชายคนหนึ่งถือกล้องถ่ายรูปอยู่นั่นใครโซเฟียสะดุ้งนักข่าวแน่ๆโลแกนขมวดคิ้วอยู่ตรงนี้ก่อนนะเขารีบเดินไปหาแต่ช่างภาพกลับวิ่งหลบเข้าซอยไป เมื่อเขากลับมาเห็นโซเฟียยืนตัวสั่น เขาคงจำฉันได้ทุกอย่างจะต้องเป็นข่าวอีกแน่ปล่อยให้ผมจัดการโลแกนว่าผมจะไม่ให้พวกเขามาทำร้ายคุณได้หรอกแต่โซเฟียก็ส่ายหน้าสีหน้าตื่นกลัวคุณไม่เข้าใจพวกเขาขุดคุ้ยจนไม่เหลือชิ้นดีทั้งเรื่องพ่อครอบครัวแล้วคุณก็จะโดนไปด้วยจะโดนก็โดนผมไม่แคร์หรอกโลแกนกล่าวเสียงดังมันไม่เป็นลิยนสิ่งที่ผมรู้สึกกับคุณเลยแต่โซเฟียกลับถอยหลังน้ำตาไหลฉันทำแบบนี้ไม่ไหวหรอกโลแกนฉันไม่อยากลากคุณลงไปในวังวนนี้ด้วยเธอหันหลังแล้วเดินจากไปทิ้งเขาไว้กับค่ำคืนที่ ดูเหน็บหนาวจนเกินรับไหวเช้าวันต่อมาโลแกนเจอข่าวพาดหัวเต็มหน้าจอ เรื่องรักลับๆของมหาเศรษฐีและทายาทตระกูลอัปยศพร้อมรูปถ่ายเขาและโซเฟียในส่วนบทความพยายามบิดเบือนว่าโซเฟียเป็นเพียงนักล่าชื่อเสียงหวังก่อบารมีโลแกนเพื่อจะกลับมาสู่สังคมชั้นสูง ภายในไม่กี่ชั่วโมงบริษัทและพาร์ทเนอร์ของโลแกนก็แตกตื่นโลแกนเราต้องคุยกันด่วนพวกหุ้นส่วนรวมตัววิจารณ์ข่าวนี่กระทบกับภาพลักษณ์ของบริษัทนักคนหนึ่งว่าลูกค้าเริ่มถามแล้วคุณควรตีตัวออกห่างเธอโดยด่วนเราไม่มีเวลามาทนรับผลกระทบแบบนี้อีกคนเสริมนี่มันเรื่องส่วนตัวของผมนะโลแกนแย้งผมไม่ให้มันกระทบงานหรอก แต่ในสายตาสาธารณะเรื่องส่วนตัวคุณก็คืองานของเราเหมือนกันหุ้นส่วนเถียงคืนนั้นโลแกนรีบไปที่อพาร์ตเมนต์ของโซเฟียหวังจะปลอบเธอแต่สิ่งที่เห็นคือกระเป๋าเดินทางวางอยู่ใกล้โซฟาคุณจะไปไหน โลแกนถามอย่างกังวลเธอมองเขาอย่างปวดร้าวฉันต้องหนีค่ะโลแกนมันไปไกลเกินกว่าที่ควบคุมได้แล้วฉันไม่อยากทำลายคุณคุณจะปล่อยให้พวกข่าวบ้าบอพวกนั้นมาบงการชีวิตคุณหรือโลแกนถามอย่างไม่เชื่อหูนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฉันเธอเสียงสั่นดูสิว่าคุณเดือดร้อนแค่ไหนฉันไม่อยากเห็นคุณพังเหมือนที่ฉันเคยพังมาแล้วโลแกนเดินเข้ามาใกล้เธอโซเฟียผมไม่สนใจข่าวเลยผมสนใจแค่คุณเรารู้กันเองว่าความจริงคืออะไรอย่าให้คนอื่นมาพรากสิ่งที่เรามีไปเลย ดวงตาโซเฟียเต็มไปด้วยน้ำตาฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสมัคร ย่อทุกอย่างพังทลายฉันรับไม่ได้ถ้าต้องพาคุณพังไปด้วย โลแกนจับไหล่เธอผมไม่ใช่พ่อคุณและคุณก็ไม่ใช่เขาเราจะผ่านไปได้ด้วยกันโซเฟียร้องไห้ออกมาฉันขอโทษเธอส่ายหน้าแต่ฉันตัดสินใจแล้วเธอคว้ากระเป๋าแล้วเดินออกจากห้องไปปล่อยให้โลแกนยืนคนเดียวด้วยหัวใจที่เหมือนโดนฉีกออกเป็นเสี่ยงหลายวันถัดมาโลแกนจมอยู่กับงานพยายามทำให้ตัวเองยุ่งเพื่อจะได้ลืมความเจ็บปวดแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนเขาก็ลืมโซเฟียไม่ได้แสงยามค่ำที่ทอดผ่านกระจกเพนท์เฮาส์ทำให้เขานึกถึงดวงตาของเธอ ข่าวเริ่มเงียบลง แต่สำหรับหัวใจของเขาไม่เคยเงียบเขาหยิบมือถือขึ้นมากดโทรหาก็แต่คนคนหนึ่งวันรุ่งขึ้นโลแกนไปหาเพื่อนเจ้าสาวคนเดิมซึ่งสนิทกับโซเฟียผมต้องการความช่วยเหลือเขาพูดตรงๆก็คิดไว้อยู่ว่าคุณต้องมาหาฉันเธอยิ้มคุณอยากรู้ว่าโซเฟียอยู่ที่ไหนใช่ไหมใช่ครับโลแกนตอบสีหน้าเต็มไปด้วยความหวังเธอพูดถึงบ้านเกิดเก่าๆที่เธอเคยไปฝึกวาดรูปบางทีเธออาจจะไปที่สตูดิโอศิลปะเล็กๆที่นั่นถ้าเดาไม่ผิดเธอน่าจะอยู่ที่นั่นโลแกนขอบคุณด้วยสายตาซาบซึ้งก่อน จะเดินทางสู่เมืองเล็กๆที่เงียบสงบอย่างไม่รัก อาชาถนนดูช่างแตกต่างจากชีวิตที่คุ้นเคยแต่เขายังคงเดินหน้าด้วยความมุ่งมั่นไม่นานโลแกน ก็เจอสตูดิโอเล็กๆท่าทางเก่าๆมีหน้าต่างบานใหญ่ ให้แสงธรรมชาติส่องเข้าไปเขาแอบมองผ่านกระจกเห็นโซเฟียกำลังนั่งวาดภาพอยู่บนผืนผ้าใบเงาของเธอกับจังหวะแปรงสะท้อนให้เห็นความรักที่เธอมีต่อศิลปะเขาผลักประตูเข้าไปเสียงกระดิ่งดังโซเฟียหันมาเห็นเขาเต็มตาเธอประหลาดใจอย่างมากโลแกนคุณมาที่นี่ทำไม ผมมารับคุณกลับไปโลแกนตอบตรงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกโซเฟียขมวดคิ้วฉันบอกคุณแล้วว่าเราทำไม่ได้คุณนั่นแหละที่คิดไปเองโลแกนเดินเข้ามาหามันเป็นไปได้เพราะผมไม่สนอดีตของคุณไม่สนข่าวพวกนั้นผมสนแค่ตัวคุณตอนนี้โซเฟียเม้มปากราวกับยังกลัวจะเชื่อคุณจะหนีไปตลอดก็ได้แต่ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นโลแกนกล่าวเสียงนุ่มเราเจอหน้ากันแล้วคุณมีสิทธิ์จะหนีแต่ผมก็จะตามเพราะผมไม่อยากเสียคุณไปสุดท้ายดวงตาโซเฟียเอ่อด้วยน้ำตาโอเคเธอพูดเบาๆโลแกนยิ้มอย่างโล่งใจดึงเธอเข้ามากอดโอเคเขาพอ ดูดะซ้ำเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็กลับมาที่แกลเลอรี่ที่โซเฟียทำงานบรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเพราะมีนิทรรศการใหม่จัดขึ้นงานศิลป์ในครั้งนี้มีธีมเกี่ยวกับการยืนหยัดและการเปลี่ยนผ่านผู้เข้าชมตื่นตาตื่นใจกับภาพวาดและชิ้นงานประติมากรรมหลากหลายที่จุดศูนย์กลางของนิทรรศการมีภาพวาดผู้หญิงคนหนึ่งยืนสง่าเบื้องหน้าท้องฟ้ามืดครึ้มแววตาเข้มแข็งไม่ยอมแพ้โซเฟียมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆเหมือนมันถ่ายทอดอารมณ์ของเธอออกมาอย่างไร้ที่ติ เจ้าของแกลเลอรี่เดินมาหามีคนอยากพบคุณเขาเอ่ยยิ้มยิ้มและผายมือไปที่มุมห้อง โซเฟียหันไปเห็นโลแกนยืนอยู่ในชุดสูทเรียบร้อยเขายิ้มอ่อนๆให้เธอโลแกนคุณมาทำอะไรที่นี่คุณคิดหรือว่าผมจะพลาดงานแสดงแบบนี้เขาตอบพร้อมรอยยิ้มผมเป็นคนจัดภาพตรงกลางนั่นให้คุณเองหมายความว่ายังไง โซเฟียขมวดคิ้วงุนงงผมสั่งวาดขึ้นมาเพื่อคุณโลแกนบอกเพราะผมอยากให้ทุกคนเห็นคุณอย่างที่ผมเห็น สวยงามแข็งแกร่งและพร้อมเผชิญพายุทุกลูกบนโลกจากนั้นโลแกนหันไปพูดกับแขกในงานขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้นิทรรศการครั้งนี้เกี่ยวกับการลุกขึ้นใหม่ไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ตามและสำหรับผมโซเฟียเบนเน็ตคือคนที่เป็นตัวอย่างนั้นเธอต่อสู้ผ่านอดีตที่เจ็บปวดเธอไม่ใช่ลูกสาวใครหรือเงาใครเธอคือตัวเธอที่งดงามโซเฟียร้องไห้อีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความปลดปล่อยเธอหันมาหาโลแกนคุณไม่ได้แค่เห็นฉันคุณเชื่อในตัวฉันด้วยและนั่นมีค่ามากเหลือเกินไม่กี่เดือนให้หลังพิธีแต่งงานจัดขึ้นที่ไร่องุ่นในนาปาวัลเล่แห่งเดิมที่ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มขึ้นเพื่อนและครอบครัวมาร่วมยินดีท่ามกลางแสงไฟนับพันดวงแขวนอยู่เหนือไร่องุ่นโลแกนจับมือโซเฟียริมฝีปากมีรอยยิ้มอบอุ่นโซเฟียตั้งแต่วันที่คุณเปิดประตูเข้ามาในโบสถ์แบบสายๆวันนั้นคุณก็ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปตอนละอดการตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะสำคัญกับผมแค่ไหนแต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าผมขาดคุณไม่ได้จริงๆขอให้ผมได้ใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดของผมทำให้คุณมีความสุขได้ไหม โซเฟียยิ้มทั้งน้ำตา ฉันยินดีเหลือเกิน เธอตอบรับด้วยเสียงสั่นเครือ และฉันก็รักคุณ งานแต่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะคำอวยพร และความอบอุ่นของคนที่มาร่วมแสดงความยินดีบรรยากาศเหมือนฝัน แต่เต็มไปด้วยความหมายสำหรับทั้งคู่พอถึงเวลาที่จะต้องเต้นรำครั้งแรก ในฐานะคู่แต่งงานโซเฟียซบหน้าลงบอกโลแกนฟังเสียงหัวใจเขาเต้น ขอบคุณที่ตามหาฉันขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้เธอกระซิบเสียงเบา มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายที่สุด ในชีวิตผมเลย โลแกนกระซิบกลับก่อนจะกอดเธอแนบแน่น ค่ำคืนผ่านไปท่ามกลางเสียงเพลงและแสงไฟอันอ่อนโยนทั้งสองคนเริ่มต้นชีวิตแต่งงานที่เกิดจากการฝ่าฟันมาด้วยการพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักมีพลังเยียวยาและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆ หากคุณรู้สึกอิ่มเอมหัวใจกับเรื่องราวของโลแกนและโซเฟียที่เริ่มจากการพบกันแบบไม่คาด ฝันจนร่วมกันฝ่าฟันความลับและเรื่องอื้อฉาวเพื่อพิสูจน์ว่าความรักแท้มีอยู่จริงอย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่เชื่อในพลังแห่งรักและโอกาสครั้งที่สองนะคะ ติดตาม Soul Story Story เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆที่จะมาเติมเต็มและสร้างแรงบันดาลใจให้เราเสมอพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ค่ะ